สวัสดีค่ะ ต้อนรับมือใหม่ทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการมือใหม่ Weekend ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะทีน่าพาทุกท่านมาอยู่ที่ร้านนี้เลย Marugame Seimen นั่นเองนะคะ ฟังชื่อแล้วดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะเขาเป็นอุด้งแบบ self-service ที่ import มาจากญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะ แต่ความพิเศษของอุด้งร้านนี้จะมีอะไรอีกบ้าง นอกจากจะมีความเป็น original แล้วเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่รักการรับประทานอุด้งนะคะ โอเคค่ะ และตอนนี้นะคะทีน่าก็พร้อมแล้วแหละค่ะที่จะเริ่มขั้นตอนแรกในการรับประทานอุด้งของที่นี่นะคะเขาบอกว่าเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะคะ ให้สั่งตามเมนูตรงนี้เลย เมื่อกี้แอบถามพี่เขานอกรอบนะคะ ว่าจะสั่งอะไรดีเขาบอกว่าตัวที่ขายดีที่สุดคือเมนไตคามะทามะอุด้งใช่ไหมคะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวลองชิมตัวนี้กันดีกว่าค่ะ กรรมวิธีการทำนั้นเนี่ยเราก็เห็นทุกขั้นตอนแล้วเขาก็บอกว่าเป็นเส้นอุด้งสดๆ ปรุงแบบสูตรพิเศษด้วยนะคะ เขาบอกเหนียวและนุ่มมาก แต่ว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวต้องไปชิมกันค่ะ อันนี้เห็นภาพและอธิบายตามภาพไปก่อน อ่ะ ได้ รอรับด้านนี้ใช่ไหมคะ โอเค ตอนนี้เราก็มารับอาหารด้านนี้ เขาเรียกว่าเป็นเมนูที่คลุกเคล้ากับไข่ออนเซ็นของญี่ปุ่นด้วย ใช่ไหมคะ ค่ะ ใส่ไข่ปลานิดนึง แล้วก็สาหร่ายนั่นเองค่ะ น่ากินมากๆ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ อันนี้คือขั้นตอนที่2ใช่ไหมคะ ก็คือรับมาแล้วเราก็มาเลือกอันนี้ มาเลือกท็อปปิ้ง นี่สิ่งที่เขาบอกอร่อยของที่นี่ก็คืออันนี้เลย ผักรวมทอด มา จัดไป1กระทง นอกจากนั้นที่ทีน่าเห็นตรงนี้นะคะ เทมปุระกุ้ง เทมปุระปลาหมึกหลอด เทมปุระไก่ เทมปุระปลาทราย เทมปุระไข่มะตูม น่าสนใจไข่มะตูมจะเป็นอย่างไร หลังจากที่เราเลือกเครื่องเคียงอย่างประเภทเทมปุระไปแล้ว มีอีกหนึ่งประเภทที่เขาบอกว่าเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของทางญี่ปุ่นที่ทานกับอุด้งกันนะคะ นั่นก็คือข้าวปั้นนั่นเอง ข้าวปั้นตรงนี้ก็มีหลายประเภทมาก ข้าวปั้นสาหร่ายคมบุ เมนไตโกะ ผักดอง แซลมอน แล้วก็ยูคาริ โอมุสุบิ อันไหนดีล่ะเนี่ย เลือกสักอย่างแล้วกันนะ จะได้ไม่งงเอาอันนี้แล้วกันนะคะ แล้วเขาก็บอกว่านี่เห็นไหมคะ พี่ๆเขาก็กำลังทำสดกันอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะทำชิ้นต่อชิ้นกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเลือกมาแล้วหนึ่งอย่าง อ่ะ นี่ขั้นตอนที่เท่าไหร่แล้วล่ะเนี่ย นับไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะคะ น่าจะอ่านเริ่มต้นทบทวนกันก่อน เริ่มต้นเข้ามาสั่งก่อน สั่งเสร็จปุ๊บพี่เขาทำรับมาเป็นอันที่2 รับเสร็จปุ๊บมันเลือกเครื่องเคียงเป็นอันที่3 step ที่4ทำอะไรใช่ไหมคะ จ่ายตังค์นั่นเองค่ะอ่ะปะ จ่ายตังค์จ่ายตังค์จ่ายตังค์ค่ะ ขั้นตอนที่4นะคะ พอเลือกเสร็จแล้วก็มาชำระเงินนั่นเองนะคะ ง่ายๆ สบายๆเลย แต่อย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งรีบนำไปรับประทาน เพราะว่าเราต้องปรุงให้ถูกปากเรากันก่อน ตามมาเลยค่ะ step ต่อไป เขาบอกว่าอันนี้เป็นน้ำจิ้มเทมปุระ ถ้วยใส่น้ำจิ้มเทมปุระ เพราะฉะนั้นเรามาใส่น้ำจิ้มเทมปุระกันก่อน พอประมาณ เสร็จปุ๊บมาใส่อันนี้ ขิง นะคะ ใส่งาขาว แล้วก็ใส่หอมซอย แล้วถ้าชอบกรอบๆก็ใส่อันนี้เพิ่มอีกนิดนึง นอกจากนั้นเขาก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นอุด้งแบบ self-service ใช่ไหมคะ แล้วก็ต้อง service น้ำให้ตัวเองด้วย ทีน่าเป็นชาเขียวญี่ปุ่นร้อนละกัน ชาญี่ปุ่น หอม เรียบร้อย ขั้นตอนที่ 5 นะคะ ทีนี้ขั้นตอนที่ 6 และ 7 จะเป็นอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามกันต่อค่ะ เข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการมือใหม่ Weekend นะคะ ช่วงที่แล้วเราผ่านกันไปแล้วกับ 5 ขั้นตอนของการสั่งอุด้งร้าน Marugame Seimen กันไปนะคะ มาถึงขั้นตอนที่ 6 แล้วค่ะ ขั้นตอนที่ 6 สำคัญที่สุด นั่นก็คือการรับประทานนั่นเองค่ะ มาอยู่ที่โต๊ะนี้นะคะโอ้โห หน้าตาน่าทานมากๆเลยตอนสั่งว่าน่าทานแล้วเนาะพอมาอยู่ที่โต๊ะยิ่งน่าทานเข้าไปใหญ่เลยน้ำย่อยทำงานทันทีเลยนะคะ เรามาเริ่มต้นลงมือกันเลยดีกว่านะคะ มาเริ่มชิมที่เส้นกันดีกว่า คุณผู้ชมคะเห็นความเหนียวนุ่มของเส้นปะล่ะ นี่ ควันเป็นสปาเกตตี้เลยทีเดียวมา เหนียวขนาดนี้อร่อยขนาดไหน อร่อยเวอร์อะ จะบอกว่าที่เห็นเนี่ยตอนแรกคิดว่าไม่มีรสชาติอะไรแต่ว่าทานเข้าไปรสชาติของไข่ปลา กับไข่ออนเซ็นที่คลุกเคล้าอยู่ในเส้นมันเข้ากันพอดีมาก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 ยิ่งตบท้ายด้วยน้ำซุปสักนิดนึงเนี่ยนะคะ เข้ากันที่สุดเลยอะเครื่องเคียงเทมปุระผักอันแรกนะคะที่เขาบอกว่าก็เด็ดไม่แพ้กันมา น้ำจิ้มเทมปุระที่เมื่อสักครู่เรากดมา อร่อยอ่ะอีกสักคำ ลดอีกหนึ่งอย่างที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่คือนี่เลย ไข่ยางมะตูมเทมปุระ ขออนุญาต หั่นครึ่งนิดนึง ว้า อ๋อสุดยอดนะซึ่งเอาไปจิ้ม กับน้ำจิ้มเทมปุระ เข้าปาก อร่อยมากน้ำจิ้มก็อร่อย และอันนี้ค่ะหนึ่งเครื่องเคียงที่เขาบอกว่าห้ามพลาดเด็ดขาด ข้าวปั้นนั่นเองแม่คำใหญ่เชียว รสชาติกำลังดีข้าวมันนุ่มละมุนมากเลยอ่ะ โอ้ สุดยอดจริงๆร้านนี้นะคะ เดี๋ยวต้องมานั่งจัดเต็มแบบตั้งใจกันแล้วล่ะค่ะว่า เมื่อกี้ที่ชิมเข้าไปเนี่ยฝันไปหรือเปล่าต้องมาชิมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ โห อิ่มเลยค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกกันไปว่าเขามี 7 ขั้นตอนใช่ไหมคะ เมื่อสักครู่ทีน่ารับประทานไปแล้วถือเป็นขั้นตอนที่ 6 แต่ว่าขั้นตอนที่ 7 เนี่ยเขาให้เก็บเองด้วยนะ เราก็เอาภาชนะที่เรารับประทานเสร็จแล้วเนี่ยไปวางไว้นะคะ เท่านี้เองเราก็เสร็จสมบูรณ์สำหรับ 7 ขั้นตอนในการรับประทานอุด้งที่นี่เลย Marugame Seimen นั่นเองนะคะ อยากจะบอกว่า love love มากๆ อร่อยสุดๆเลยนะคะ อยากจะชวนมือใหม่ทุกท่านนะคะ มาลองชิมดูค่ะ ที่ร้าน Marugame Seimen นะคะ ร้านนี้เขาอยู่ชั้น 2 โครงการเวนฮิลสุขุมวิท 47 นั่นเอง แต่ว่าถ้าใครบอกว่าเอ๊ะสาขาอื่นมีไหมรายละเอียดเพิ่มเติมของร้านนี้เป็นอย่างไรนะคะ เข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะทีน่าเชื่อค่ะว่ามือใหม่ทางบ้านนะคะ น่าจะได้รับความรู้ดีๆ จากพี่หยงไปเต็มกระเป๋าเลยนะคะพี่หยงให้แบบไม่มีกั๊กแบบนี้อย่าลืมไปประยุกต์ใช้กับพอร์ตการลงทุนของคุณด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะทีน่าและทีมงานมือใหม่ Weekend ทุกคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ